พี่โอ
เดี๋ยวเขานั่งโพสเป็นนางแบบที่เว็บไซต์ถ่ายรูป
แล้วก็ถ่าย video video จะโพสยังไงอะ ฮะ เพื่อนจำได้ว่าเพื่อน ไปเปิดไอ้ที่เราไปเวียดนามอ่ะ
เออ
คลิปเขาถ่ายคลิปว่าสามคลิป เออดีเหมือนกันว่ะถ่ายเป็นคลิปดีกว่า
นะคะ
มันมีอะไรมากกว่ารูปไง
จะถ่ายเราถ้าเราใส่ชุดว่ายน้ำเราจะเป็นอย่างนี้นะจะถ่ายไว้นะ
เออเดี๋ยวก็ถ่ายไปให้
Morning
สวัสดีค่ะ พยักหน้าไม่หวัดดีเราด้วยเหรอ
สิมิลัน กินข้าว ถ่ายเต้นถ่ายเต้นเราไว้เต้นเต้นเต้น
ถ่ายคุณกวาดเต็นท์ด้วยไหม
เดี๋ยวค่ะ เอาข้าวก่อนนะข้าวก่อนข้าว แม่ก็ไปเข้าทางกว่าจะ กว่ามันจะได้ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าละ
แก
ฮะ
กินเป็นอยู่อย่างเดียว <laughs> ผัดกะเพรา กะเพราก็ตรงนั้นนะเมื่อวานเห็นก็เห็นคนนั้นไปแต่คนนั้นไปเก็บ
เออเอา รุ่งไม่เผ็ดผัด
ปลาหมึกปู
พี่โอ๋ติดแล้วกินเผ็ดอะสั่งของเผ็ดให้แม่เอ้ยมันก็ไม่ได้สั่งเผ็ดเนี่ยเมื่อวานสั่งให้
ข้าวผัด ไม่สั่งเผ็ดเหรอ เอาข้าวผัดแล้วกัน ข้าวผัดซีฟู้ดนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกเหมือนกัน ข้าวผัดซีฟู้ดแล้วกัน
กุ้งไม่เอา
พี่ชายถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เก็บก่อน
ข้าวหมอที่พี่
อะไร
เก็บไงนี่ของพี่โอ๋
ก็เดี๋ยวมันเต็มเองอัตโนมัติ
ที่ จริงอ่ะ